Audio Jungle. Audio Jungle.
จีเป็นฝ่ายเขี่ยเล่นก่อนแล้วก็ตามสูตรเลยครับวางยาวของจักรพันธ์ขึ้นมาแต่ว่าลูกนี้ไม่ถึงครับ ไปที่ทิสตองงัดข้ามลายไปเลยครับเจริญศักดิ์ชงไม่ขึ้นเจริญศักดิ์ลากเดี่ยวเข้ามาเจริญศักดิ์ยิงเองเลยติดกิติพงษ์แถว2ซ้ำ ติดกิติพงษ์ปัดข้ามคานครับ แล้วล้ำหน้าไปแล้วครับ
ล้ำหน้า
คืนกลับมายังไม่เปิดเจริญศักดิ์ ให้พิชา ให้ข้างบน ตวัดมาจังหวะเข้าหน้าประตูไม่ได้ครับชนะพัฒน์หวดเคลียร์มาเลยบอลอยู่ที่ปีลองไปที่ปรเมศยิงลูกนี้บอลโอ
อุ้ย้
ยโดนเซฟหรือเปล่าครับ
หลุด
น่าจะเป็นเซฟของกิติพงศ์ภูแถวเชือกครับนี่ฮะ
เนี่ยฮะ ที่บอกว่าปรเมศทำยิงเป็นคนยิงบอลดีครับเนี่ยครับสุดๆเลยแต่ที่ต้องชม ก็คือกิติพงศ์เลยครับ เกี่ยวแล้ว โอ้
โอ้โห
ยตุ้มตะข่ายนะครับถ้าไม่มีกิติพงศ์
ลูกนี้ โอ้บอลมันจะเข้าเสาแน่ๆแล้วนะครับหนึ่งทองด้วยนะครับ แต่คืนนี้ลุ้นกันต่อ
เขาบอกติดลมแล้ว
อีเซจู
ติดลมบน
เอาเก็บได้ของกฤษดาครับให้ดานิโลแปะอกมาแต่ว่ายังเอ้าดานิโลแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟกวิน
เอ้า โอ้โห
บงเคียขี้หวดออกมาเลยครับเมืองทอง วิลเลียมป๊อปเอาบอลลงแล้วได้สวนแล้วครับวิลเลียมป๊อปออกไปเอาแล้วครับเจริญศักดิ์ 2-2 ครับเจริญศักดิ์ควบเข้าไปเจริญศักดิ์มองอยู่เจริญศักดิ์ดึงจังหวะเข้าซ้ายเจริญศักดิ์ยิงลูกนี้บอลปัดโดนเสาเอ้า
ไม่เข้า
ไม่เข้าครับโอ้โห
โอ้โห
เมืองทองไม่ได้ประตูขึ้นนำ บอล
เจว่าไงฮะนักอ่านปาก
ไม่รู้ครับ
ขอบคุณ
กำแพงคราวนี้5คนนะครับ
เห็นแกพูด
มีปรเมศกับสถาพรแล้วครับ
สถาพร
ทิสตองนี่ไม่น่าจะยิงซ้ำแล้วนะครับ ปรเมศวิ่งมาแล้วกดลูกนี้บอลฉลับกำแพงเข้าไปแล้วครับ
อ้าว โอ้โห
เป็น 1-0 ของเมืองทอง united ครับปรเมศอาจวิไล เอาจนได้ครับ ฟรีคิกลูกนี้ของปรเมศทำให้กับเมืองทองขึ้นนำแล้วครับ
เดี๋ยวดูว่ายิงแล้ว แต่ถ้าสลับอย่างนี้2ครั้งที่เซฟสวยๆของโดนทางด้านของ
บอลฉลับ
นั่นแหละครับเอเดียเย่นั่นแหละครับ กระโดดแล้วเป็นช่องเกิดครับกำแพง กิติพงศ์ที่เซฟมา2ทีเจอแบบนี้มัน ยากครับ
มันไม่ทันนะครับ
ไม่ทันฮะ
ก็ไป เขาเรียกว่าไปทำฟาวให้เมืองทองได้ลองยิงกัน2ครั้งแล้วนะครับสุดท้ายก็โดนลงโทษครับ เป็นปรเมศเดนิสบูธย่าครับเดนิสลากลุยก็ใส่เองเดนิสออกให้อภิสิทธิ์คืนกลับมาเดนิสเข้าขวาปั่นลูกนี้บอลฉลับกวินตามรับไม่มีปัญหาครับลูกนี้
ไม่ได้แรงมากนักด้วยนะครับมาแล้วยืด
กฤษดา เปิดลูกนี้โบกของอิกซานบอลฉลับแล้วปัดลูกนี้กวินครับ สดาหมองแล้วเปิดเข้ามาบ้างครับหลุดลูกเปิดโบงออกมาเจอเคลียร์แล้วเนี่ยบอลอยู่ที่เจริญศักดิ์จะได้สวนแล้วครับเมืองทองปรเมศจิ้มออกมาเจริญศักดิ์เอาแล้วครับเป็นเรื่องครับเจริญศักดิ์ควบเดียวแล้วเจริญศักดิ์มาเดียวเจริญศักดิ์ด้วยกิติพงษ์งัดลูกนี้ 2-0 หายเลยครับโอ้โหหมัดหนักกว่าครับเมืองทอง
เตือนแล้วนะครับเมืองทองมีเตือนแล้วก่อนหน้านี้ครับรุกของเมืองทองครับ ดูครับกฤษดาเนี่ยครับแล้วคนที่มงทิ้งก็เป็นทรงวุฒินะครับแนวรับที่ลงมายืนปักแท้ๆครับแล้วดูธนวัฒน์ โอ้โหสองคนเล่นเล่นแค่นั้นเองครับทรงวุฒิมงเจริญศักดิ์แปะธนวัฒน์ให้แล้วเจริญศักดิ์ยิงครับ เอ่ยชื่อได้แค่3คนครับ
จังหวะยิงก็ถือว่าเยือกเย็นมากนะครับ ยิงแบบเหนือๆเลยครับเนี่ยครับ โอ้โห
ยิงยัดยิงอะไรเนี่ยอาจจะติดเซฟได้ครับแต่ดูครับมองแล้วยกเลยครับ โอ้โหใจคอเจริญศักดิ์วงกร
วันนี้ถือว่าโดดเด่นมากนะครับ Man of the Match ก็ไปแย่งกับปรเมศเอาแล้วกันนะฮะปรเมศก็1ประตู1แอสซิสต์นะ
เจริญศักดิ์นี่สุดจริงครับ สุดครับ มันเป็นเคาะเล่นใน โอ้ยิงขึ้นมาแดนฝั่งนี้ด้วยครับคืนหลังกลับมา มีเวลาแล้วโอ้โหยกมาตรงนี้ถ้าไม่มีธงก็ได้นะครับดีเข้ามาในกรอบเขตโทษข้างในโล่งๆหนึ่งคนอ้าวไปเล่นบอลโด่งแต่ว่าเนี่ยครับไปยากเองตรงนี้ครับ โอ้โหไม่งั้นธีรพลเยอะเย้ย เกือบใส่สกอร์ได้อีกลูกหนึ่งเลยครับลูกนี้
และครบ 4 นาทีแล้วนะครับการทดเวลาผู้ตัดสิน เป่าจบเกมครับเป็นเมืองทอง united นะครับที่เอาชนะ BG ปทุม united ไปได้2-0ครับ หยุดสถิติ เลวร้ายที่แพ้3นัดรวดได้นะครับด้วยการเอาชนะ BG ได้สำเร็จครับ
ครับในขณะที่ BG เป็นการพ่ายแพ้เกมแรกในการกลับมาคุมทีมอีกครั้งหนึ่งของเทกุระมูลีนะครับ1ประตูในครึ่งแรกจากปรเมศอาจวิไลครับแล้วก็สวนกลับอีก1ประตูในครึ่งหลังจากคนนี้ครับเจริญศักดิ์วงกรครับ